ใช้มือสะกิดก็ได้
มือไปไม่ถึง
โอ้ยให้เกียรติลูกค้าเราดิใช้เท้ามหัศจรรย์เลย
อ้าว วันนี้มีข่าวดีและก็ข่าวร้ายมาบอก
เอาเว้ยมา
มาแล้วเฮ้ยข่าวดีข่าวร้ายข่าวอะไรวะ
เร็วๆนี้ข้าจะบวชลูกชายของข้าคือไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญจะบวชแล้ววัดไหนโชคร้ายวะ เฮ้ยพูดเพียดวัดไหนโชคดี
ปากไม่เป็นมงคลแล้ว
ถูกต้อง
และข่าวร้ายที่ว่านี่ก็คือหลังจากบวชลูกชายเสร็จข้าก็จะแต่งงานกับแม่ลำดวนแม่ของอังสุมาริน
แม่ลำดวนจะแต่งงานกันหรือ
ถูกต้อง แล้วมันจะทำให้คนบางคนผิดหวังอกหักอิจฉาตาร้อน
ไม่แม่ลำดวนไม่คิดต่ำอย่างนั้นหรอก ไม่เอาปู่มาทำผัวหรอกผมบอกเขาปู่แล้วมันไม่เอาแน่ๆแม่ลำดวนไม่เอาอย่างนี้
ถ้าฉันเป็นปู่นะแกก็เป็นทวดแล้วล่ะ
ชอบอ่ะ
หักน้ำใจ
น่าเห็นใจ